ลูกกำลังพอดีกินเลยนะคะทุกคน สีขาวไม่ค่อย ขมเท่าไหร่นะคะ เนี่ย งามๆจริงๆจะเอาไว้ในแปลงนี้ก็ได้นะคะทุกคนมันเป็นปุ๋ยนะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่สวนอีกแล้วนะคะ จะมาเก็บมะระแล้วก็มารื้อต้นแตงกวานะคะ แตงกวาแก่หมดแล้วค่ะทุกคนออกรสชาติออกเปรี้ยวๆนะคะ กินแล้วก็ไม่แซ่บแล้วนะคะทุกคน ก็จะรื้อออกให้หมดนะคะ วันนี้จะตัดอีก1 กิโลนะคะทุกคน นี่ค่ะ ลูกกำลังพอดีกินเลยนะคะทุกคน เนี่ยมันแก่แล้วแต่ลูกมันไม่ค่อยจะใหญ่แล้วนะคะทุกคน ลูกก็เป็นประมาณนี้ ลูกมันก็จะ โอ้ย เนี่ยนี่ก็แก่แล้ว ตึ้ง โอ้ยสูเนี่ย อะไรเนี่ยทุกคน อะไรเนี่ย ตาอีฉันนี่ ตาค่ะทุกคนดู ทำไมมองไม่เห็นเนี่ย โอ้ย แก่เอง โอ้ยลูกเยอะอยู่นะคะ เม็ดมันเยอะอยู่ เนี่ย มีเมล็ดให้อยู่หลายเม็ดเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ ได้อยู่หนึ่ง เดี๋ยวให้ดูชัดๆ นี่ค่ะทุกคน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 เม็ดค่ะ เอาไปปลูกปีหน้าค่ะทุกคน มองไม่เห็นนะเนี่ย มันซ่อนดีมากเลยค่ะทุกคน ขนาดมันเหลืองแล้วก็ยังไม่เห็น เอาอันนี้ไปด้วย นี่ น่ารักตะมุตะมิ มีอีกไหม มีอยู่จ้า อยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะเนี่ย อันนี้ลูกขาว ลูกสีขาว อันนี้เล็กอยู่เลย แต่มันแก่แล้วนะเนี่ย โอ้ย ลูกติปุติปิ นี่ก็แก่แล้ว นี่ด้วย ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยทุกคน นี่ด้วยค่ะทุกคน เนี่ย ลูกงามๆ นี่สีขาว งามๆสวยๆงามๆ นี่ค่ะทุกคน สีขาว สีเขียว สีขาวไม่ค่อยขมเท่าไหร่นะคะสำหรับเรา สีเขียวจะขมเยอะกว่า แต่หมดทุกคนเอ้ย เนี่ยนางรักไม่มีแล้วแก่ ออกดอกหมดแล้วอ่ะทุกคน นางรัก หอมฉุยเลย ถ้าไม่เล็มดอกมัน ต้นมันก็จะตาย เนี่ยถ้ามันออกดอกมันก็จะตายแบบนี้ทุกคน ตาย มันยังไงไม่รู้ปีนี้มันกุดกุด แห้งๆกลางๆ ไม่สวย แจกบ้างกินเองบ้างขายบ้างทุกคน ลูกเล็กๆ จริงๆจะเอาไว้ในแปลงนี้ก็ได้นะคะทุกคนมันเป็นปุ๋ยนะ ได้หลายลูกอยู่นะ แก่ก็กินไม่ได้แล้วมันเปรี้ยวมากเลย นี่ก็แก่แล้วเนี่ย ฟักทองจ้า เนี่ย งามๆ ได้อยู่งามๆ อยู่สามลูกปีนี้ วันนี้ก็รื้อแตงกวานะคะ แล้วก็รื้อฟักทองแล้วนะคะทุกคน เก็บฟักทองกลับบ้าน ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ